สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว เจ็ดเค ทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เราจะมาแชร์ทีมนะครับในการตีบอสน่องไก่กันนะครับผมเป็นทีมบ้านๆเลยทุกคนหาง่ายๆ ตัวละครแบบ basic basic นะครับผมซึ่งทุกคนสามารถทำได้กันอยู่แล้วนะครับด้วยแต้มประมาณ สอง ล้านนั่นเองครับสองล้านบวกๆนะครับเดี๋ยวของวันเนี่ยทำได้ประมาณสักแถวแถวสองล้านสอง สองล้านสามนั่นเองครับเนี่ยเห็นไหมตีสามดาบได้มา หกจุดห้า ล้านไม่น่าเกลียดเลยทุกคนทำของง่ายนะครับรวมถึงในเรื่องของการทำตัวละครเนี่ยง่ายๆด้วยนั่นเองนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วันด้วยนั่นเองนะครับมาเริ่มกัน <coughs> โอเค ทีมที่เราจะใช้ครับผมทีมแรกก็จะเป็นทีมคีอสุรานะครับแล้วก็ทีมที่สองครับก็จะเป็นทีมตัวของแบบพี่เซอินของเรานะครับเงื่อนไขนะครับผมที่ต้องมีนะฮะตัวของอสุราของเราเนี่ยอาจจะต้อง เอ ที เค เยอะหน่อยนะครับอัพ skill ได้ก็จะดีมากๆตำแหน่งของอสุราเนี่ยเรามีหน้าที่คือเอามาปักนะครับเอามาปักหัวตรงนี้เออไม่ใช่ปักหัวสิเอามาเกาะแตกนะผมอ่ะไอตัวของเกาะแตกอสุราเนี่ยโหดมากนะทุกคน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เยอะนะครับแล้วก็เกาะแตกถึงห้า turn ด้วยครับทำให้เราสามารถเซตดอเอ่อบอสได้หนักหน่วงขึ้นนะครับอสุราเนี่ยจะเล่นเป็นทางตัวของแบบบัญชาการเลยครับเน้นทั้งออฟหลักแล้วก็ออฟรองนะครับเป็น เอ ที เค เป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับทำให้ตัวของ เอ ที เค เยอะๆนะครับเพราะว่าอสุราเนี่ยมันมันสร้างตัวของแบบโล่ไอ้ตรงเนี้ยนะครับหนาตามค่า เอ ที เค ของมันนะฮะ skill ที่สองของอสุราครับพันธมิตรทั้งหมดนะครับจะได้รับโล่นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของพลังเวทต่อเนื่องสอง turn นะครับอันนี้ก็ถ้าอัพ skill ก็ทำให้โล่มันแบบหนามากๆนั่นเองนะครับอืมอสุราทำประมาณนี้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นตัวของ ซี สิบสอง แบบนี้ก็ได้นะฮะแต่ว่า ซี หก ยืนพื้นจะดีที่สุดนะครับเพราะมันได้ stat ที่สวยเนาะอืมต่อไปวิกฤตนะฮะวิกฤตเนี่ยไม่จำเป็นต้อง ซี หก ก็ได้นะทุกคนอันนี้ผมเล่นได้หลากหลาย content เนาะวิกฤตเนี่ยสัก ซี สอง กำลังโอเคแล้วนั่นเองนะครับวิกฤตนะ <coughs> ต่อไปก็ผมสลับตัวของ มิโฮมิโฮอันนี้ก็เน้นมาทางแบบการทำแบบ damage เลยก็ได้หรือมิโฮเนี่ยเอามายืนเฉยๆก็ได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะเล่นเอามาตบ skill ล่างนะครับผมเออตบ skill ที่หนึ่งเนี่ยเป็นการตีแล้วก็ติดเวทเบาบางนั่นเองนะครับผมทำให้ตัวของแบบพี่ปาร์ตคาวของเราเนี่ยซัด damage ได้แรงขึ้นนะฮะตัวของมิโฮเนี่ยผมเพิ่งทำของมาแบบตรงสายประมาณหนึ่งนั่นเองครับ <laughs> เพิ่งทำได้นะฮะต่อไปก็ผมสลับตัวของคิริเอลนะฮะตัวของคิริเอลเนี่ยเอามาเพื่อเพิ่มตัวของ passive นะครับเพิ่มแบบ damage เวทนะฮะไอตัวเนี้ยมันจะเป็นการเพิ่มปริมาณความเสียหายเวทตลอดเวลา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราอัพ skill เนี่ยจาก สิบเจ็ด กลายเป็น ยี่สิบ ก็ถือว่าช่วยได้เยอะนั่นเองครับตัวของคริเอลเนี่ยเราจะเล่นเป็นสาย damage ก็ได้แล้วแต่เราเลยนั่นเองนะครับของผมเนี่ยก็จะเล่นเป็นทางแบบ crit rate นะฮะแล้วก็ damage แต่เนี่ยจริงๆเอามายืนแค่เอา passive พอแล้วนะครับประมาณนี้ <coughs> ตัวของคิริเอลนะครับอันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรกับน้องเลยนะครับทำของยากอยู่พอสมควรต่อไปครับพี่ปาร์คคาวของเราครับปาร์คคาวเนี่ยคือหลักๆเนี่ยตัวเนี้ยผมทำ damage แรงมากเพราะว่าต้องการสยิวกิลบอสให้มันหนักที่สุดนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเน้นไปทาง crit damage นะฮะปาร์คคาวเนี่ยแนะนำเป็น ซี หก ขึ้นนะครับแล้วก็เสื้อก็จะเป็น เอ ที เค แบบนี้นะครับแหวนก็แหวนตีบอสเลยครับซัดนัวได้แบบสุดๆนะครับปาร์คคาวนะฮะต่อไปก็ผมสัตว์เลี้ยงจะเป็นอะไรก็ได้ที่บวกเวทอย่างเป็นยันจีโนตหรือเป็นวินดี้ก็ได้นั่นเองครับแต่ใช้วินดี้จะดีที่สุดนั่นเองนะฮะ การ preset skill นะครับผมให้ปักหัวอสุราก่อนนะครับผมอ่ะให้อสุรา skill ล่างก่อนอ่ะ อสุอสุรา skill ปักหัวเสร็จปั๊บนะครับ ปักหัวเสร็จเรียบร้อยครับวิกฤต buff อ่าวิกฤต buff เสร็จปั๊บแล้วก็สร้างโล่เพราะว่าโล่มันอยู่แค่สอง turn เท่านั้นเองนะเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยไอ้โล่เนี้ยต้องแบบเล่นตัวสุดท้ายนั่นเองฮะต่อไปครับผมก็จะใช้มิโฮถ้า damage ของพี่ปาร์ตของคุณนะไม่ได้แรงพอเนี่ยใช้มิโฮ skill ล่างก่อนนะครับแล้วก็ใช้ปาร์ตคาฉีดรีฉีดนั่นเองครับแต่ของมันเนี่ยมันแรงพอก็เลยมิโฮไม่ต้องแบบ skill ล่างแล้วก็ซัดนัวได้เลยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูทีมที่สองกันบ้างครับทีมที่สองเนี่ยเป็นทีมที่หาง่ายๆครับผมทุกคนแล้วก็ easy มากทีมที่สองเนี่ยจะเน้นหนักที่ตัวละครอย่างเซอินที่อาจจะต้องมีค่าจุดอ่อนที่มากหน่อยอันนี้ผมยังไม่ได้แก้ของยังไม่ได้ทำของเพิ่มนะครับก็เลยทำเป็นแบบนี้เซอินเนี่ยต้องทำของแบบทำจุดอ่อนให้เยอะนะครับเพราะว่าการที่เซอินตีไม่ติดจุดอ่อนเนี่ยค่อนข้างส่งผลเยอะกับ damage พอสมควรนะฮะตัวนี้ผมจะเน้นหนักไปทางตัวของ เอ ที เค แล้วก็ crit damage แบบบ้าๆเลยนั่นเองครับนี่ของก็ประมาณนี้ แล้วก็แหวนตีบอสแรงขึ้นนะครับนี่ ประมาณนี้ครับส่วนแหวนก็เป็นแหวนตีบอสเลยครับเน้นแบบ damage นัวๆซัดแบบตั้มตั้มให้กันตายไปข้างหนึ่งถ้าแหวนตีบอสหกดาวได้ก็จะมันกว่านี้นะครับแต่อันนี้ยังไม่มีนะครับ <coughs> ต่อไปครับลีน่าครับอันนี้ถ้าเป็น ซี หก ได้ก็ดีนะครับเพราะว่าใช้งานค่อนข้างเยอะด้วยนะฮะแต่ว่ายืนปืนสัก ซี สอง ผมว่าก็โอเคแล้วนะครับลีน่าเนี่ยแนะนำเป็นตัวของเลือดเยอะๆเลยนะครับทำเลือดให้เยอะนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันฮิวแรงตามเลือดมันต้องอาศัยการฮิวแรงมากๆครับสำหรับตัวของลีน่าดังนั้นเนี่ยตัวของแหวนก็ต้องบวกเลือดของต่างๆก็ต้องบวกเลือดนะครับทำให้มันฮิวแรงๆนั่นเองครับสำหรับตัวของลีน่านั่นเองฮะ ต่อไปครับอีวานตำแหน่งของอีวานเนี่ยเราจะใช้ซีกแทนก็ได้ใช้ตัวของพลายแทนก็ได้ถ้าเราต้องการ boost damage แต่เหตุผลที่ผมใช้อีวานเพราะผมยืนไม่ไหวทุกคนคือตัวผมจะตายเอาครับมันเล่น turn ไม่จบนะครับอีวานแบบเพื่อนเราล้มเพื่อนเราล้มตลอดเลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเพื่อนเราล้มเร็วเกินไปมันไม่ work นะครับก็เอาอีวานมาเพื่อจะเป็นการยกโล่ครับ save ชีวิตเพื่อนมากขึ้นนะฮะนี่ประมาณนี้อีวาน อืม อีวานก็ใส่เป็นตัวของแหวน def นะครับประมาณนี้ต่อไปราเชลครับราเชลเนี่ยมีหน้าที่การเพิ่มจุดอ่อนให้ตัวของเซอินเนาะแล้วก็มีการตีแล้วก็ติดตัวของกายภาพเบาบางบวกกับการเกาะแตกได้นั่นเองครับตัวของแบบราเชลเนี่ยต้องเล่นเป็น damage นะตัวนี้ผมพยายามจะแก้ของเป็นตัวของเซตเอ่อไฮด้าแล้วแต่ว่ายังทำไม่ไหวก็เลยแบบใส่เป็นเซตนี้ไปก่อนนั่นเองนะครับ <coughs> ต่อไปครับผมสำหรับตัวของ S S เนี่ยเอามาหน้าที่คือเกาะแตกนั่นเองครับแต่ว่า S เนี่ยถ้าอัพ skill ตัวของ passive ได้ก็จะดีมากๆแต่ของผมยังอัพไม่ได้นะเพราะว่าของมันยังไม่มีถ้าอัพ passive ตรงนี้ได้ครับเกาะแตกจาก ยี่สิบ เป็น ยี่สิบสี่เนี่ยช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับ S เนาะหน้าที่ของ S ยืนเฉยๆครับเอามาเกาะแตกเฉยๆครับหรือจะใช้เป็นตัวของคิดเอลก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนั่นเองนะฮะอืมมา preset skill ครับก็จะใช้ตัวของแบบ ราเชล skill บนก่อนนะครับแล้วก็จะใช้ซีอินซัตเลยนะครับแล้วก็อีวานยกโล่ครับเหตุผลที่ต้องใช้ราเชลอัด skill เพราะว่า loop มันจะวนได้ไวมากราเชลของเราไม่ใช่ราเชลสิซีอินมันจะแทงได้ถี่ๆนั่นเองครับมาลองดูกันว่าเล่นเป็นแบบไหนนะครับจะเลี้ยงใส่เป็นอะไรก็ได้ครับที่บวก damage กายภาพนะครับยอนเอออีรีนนะครับผมเซรินะครับหรือจะเป็นตัวของแบบพวกอีกาก็ได้ช่วยกันนะครับรวมถึงวินนี่ก็ได้นะ ผมลองตัวของทีมห้องแรกเนี่ยใส่เป็นตัวของไม่ได้ใส่โน้ตแล้วอ่ะเออไม่ได้ใส่วินดี้แล้วรู้สึกว่า damage มันขาดไปนิดนึงนะครับ อันนี้ปักหัวครับเห็นไหมเกาะแตกครับแล้วถ้าเราทำ damage ด้วยเมื่อกี้โดน damage ไปประมาณ สิบแปด เค นะฮะถือว่ารุนแรงอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้วิกฤต buff ครับ นี่วิกฤต buff มาตึ๊บ แล้วก็อสุราสร้างโล่ครับ นี่อสุราสร้างโล่ ในกรณีที่เพื่อนๆ damage ของพี่ปาร์คคาวของเพื่อนๆไม่ได้แรงพอเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ skill ล่างมีโฮก่อนก็ได้นะฮะล่างแล้วก็ค่อยใช้ปาร์คคาวฉีดนะครับแต่ของผมเนี่ยมันแรงมากครับมันก็เลยทำให้ตัวของแบบพี่ปาร์คเนี่ยฉีดรีฉีดได้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้ ตั้ม ก็ข้อดีของการทำของแบบบ้าๆก็จะประมาณนี้ครับฉีดรีฉีดได้สบายมากนี่ประมาณนี้ ตั้มสี่แสนสี่ครับ แล้วก็รีแล้วก็ฉีดอีกรอบหนึ่ง เนี่ยตำแหน่งของเอ่ออสุราเนี่ยในการสร้างโล่เห็นไหมเพื่อนเราเนี่ยเลือดแบบเหลือครึ่งหนึ่งประมาณหนึ่งเลยนะครับเห็นไหมไม่ตายนะผมโล่อสุราหนามากนะครับทุกคนนะยิ่งถ้าเหมือนคล้ายๆกับว่า เอ ที เค เราเยอะโล่ก็จะหนาตามนั่นเองครับเห็นไหมเพื่อนเราไม่ตายเลยนะครับดูดิ เห็นมาครับซัดตั้มเห็นไหมเรียบร้อยล้านหนึ่งครับจะจบ turn อยู่ที่ยี่สิบ turn พอดีนะครับหนึ่งล้านนะฮะ damage แรงมากนะจ๊ะ ต่อไปครับผมสำหรับทีมที่สองครับเป็นราเชลบนครับตั้มก็ให้ครับหมื่นหนึ่งพันครับ แล้วก็เซอินซัดเลยนะครับผมอืมแล้วก็จะเป็นตัวของดีน่าฮิลนะเราต้องเอาชีวิตรอดก่อนนะครับเพื่อนๆตอนนี้เลือดเราเหลือลดไปเยอะนะครับ เซอินแทงตึ้งถ้าติดจุดอ่อนของผมประมาณ สองแสนนะครับถ้าไม่ติดก็ประมาณแสนห้านะครับ ทีนี้บอสก็จะเป็นการตีแล้วก็สลับเลือดแบบนี้ฮะเห็นไหมสลับเลือดเสร็จปั๊บแต่ว่าของเราไม่ตายนะฮะต้องถึกๆประมาณนึงนะครับแล้วก็ยกโล่ครับ อ่ายกโล่มาครับแบบนี้โล่ยิ่งเอยิ่ง def เยอะโล่เราก็จะยิ่งหนานั่นเองนะครับอืม อีวานนี่สำคัญมากนะครับในเรื่องของโล่นะครับยิ่งทำ def def เยอะจะดีมากๆแล้วก็ตัวของฝั่งลีน่าก็จะฮิวครับปึ๊บฮิวมา สี่พัน นะครับเป็นไงฮิวแรงปะถ้าลีน่าฮิวแรงเนี่ยมันทำให้เต็มหลอดได้ไวมากนะครับเหมือนเรากลับมาตั้งหลักได้อีกทีหนึ่งแล้วก็เซอินได้แทงครับเห็นไหมตำแหน่งของเซอินเนี่ยมันจะวน loop มาพอดีเป๊ะๆเลยนะครับนี่ เซอินก็จะแทงไปตึ้มนี่ประมาณนี้ครับอันนี้ไม่ติดจุดอ่อนนะครับนี่แล้วก็ตำแหน่งของราชิลนะครับเราจะเป็น skill บนครับติดกายภาพเบาบางนะฮะนี่ปึ๊บ มาครับ ต่ำแล้วก็ skill ล่างครับเพื่อที่จะเป็นการหักดาบบอสครับทำให้บอสตีเบาลงนั่นเองนะครับ แล้วก็ค่อยใช้ตรงเซอินซัดอีกรอบหนึ่งนี่ ราเชลเนี่ยผมก็เลยเล่นเป็น damage หน่อยๆนะครับถ้าถ้าทำ damage ได้ก็จะดีมากๆนะครับผมสำหรับตัวของราเชลเนาะมันช่วย boost damage ได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับราเชล นี่ครับ แล้วก็ตัวของเซอินซัดอีกรอบหนึ่งครับ ตึง เซอินมันวน loop มาพอดีเป๊ะเลยนะครับนี่ เนี่ยสองแสนนะครับติดจุดอ่อนนะครับทีนี้พอเซอินซัดเสร็จครับเราจะใช้ตัวของลีน่านะครับใน skill บนนะฮะเพื่อที่จะเป็นการเกาะแตกนะครับแล้วก็จะเป็นการ boost ตัวของ crit damage ให้เพื่อนเรานะครับนี่ประมาณนี้ ปึ๊บนี่จังหวะนี้อีวานก็จะมายกโล่พอดีครับแล้วก็เซอินก็จะได้ซัดนะครับนี่ เนี่ยตัวละครตายนะผมไหมเซอินผมตายก่อนนะครับอันนี้บางมากนะผม เซอินผมตายนะครับผมตำแหน่งของเซอินเนี่ยถ้าเราใส่เป็นแหวนอำนาจเนี่ยจะช่วยได้เยอะมากๆนะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมไม่มีนะครับแบบดีๆไม่มีก็เลยใส่เป็นแบบตัวของแหวน damage นั่นเองนะครับ <coughs> พอเซอินตายปั๊บ damage ของเราเนี่ยจะหลักๆจะเหลือแค่ราเชลแล้วอันนี้เราก็กด heal ไปก่อนครับ ซึบ จริงๆถ้ามีตัวของเซอินเนี่ยเราจะไม่ต้อง heal เลยนะครับทุกคนเพราะว่าเราจะใช้ damage ของเซอินเลยและ turn ของมันก็จะประมาณสักแถวๆเจ็ดสิบ turn พอดีนะครับอ่ะตัวของราเชลก็จะ skill บนครับแบบนี้ตั้มนะฮะ นี่เมื่อกี้ถ้าตัวของเซอินได้แทงเนี่ยมันก็จะได้อีกประมาณแสนกว่าๆเลยนะครับทุกคนแต้มของเราก็จะทะลุไปเกือบประมาณสักแถวๆแบบสองล้านได้แบบสบายมากครับเห็นไหมเนี่ยล้านเก้าแล้วนะครับเห็นไหม นี่ เรียบร้อยนะครับ <coughs> นี่ประมาณล้านเก้าสองล้านนะครับผมแล้วก็ถ้าดีที่สุดของผมที่ทำได้ก็คือสามล้านเออสองล้านสามนั่นเองฮะทีนี้เป็นทีมบ้านๆนะครับหาง่ายๆนะผมแต่สิ่งที่สำคัญคือตัวของแบบพี่เซอินเนี่ยอย่าเพิ่งตายเร็วจนเกินไปนะครับอย่างของเซอินเมื่อกี้ผมอาจจะตายเร็วไปนิดนึงนะครับผมเพราะว่าด้วยความตัวละครของผมมันบางมากนั่นเองครับอันนี้มาแชร์แนวทางแล้วกันเนาะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยทำ damage ได้ประมาณสักแถวล้านเก้าสามดาบเลยนะครับล้านเก้าคูณสามนะครับเพื่อนๆก็จะได้ damage โดยประมาณนะครับจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเจ็ด ล้านนะครับซึ่งถือว่าไม่น่าเกลียดเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าแบบทำได้สอง สองล้านรัวๆเนี่ยคุณก็จะได้แต้มอยู่ที่ประมาณสักแถวๆหกล้านนั่นเองนะครับถือว่าไม่แย่ไม่แย่นะครับผมอ่ะอย่างตอนนี้นะครับ ไอ ดี ของกิววันเนี่ยก็ยังมีคนไม่ตีเยอะอยู่นะครับแล้วก็หัวกิวเนี่ยผมไปสิบเอ็ดล้านแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ไปสามเออไปแบบเก้าล้านแล้วเนี่ยเห็นไหมนี่ของเราก็ติด top สิบอยู่นะครับเห็นไหม หกจุดห้า นะครับเดี๋ยวในอนาคตครับถ้าเรามีพายเข้ามาเนี่ยผมน่าจะใช้พายเนี่ยเอามาแทนตัวของอีวานได้นะครับก็จะใช้พายเนี่ยในการ burst damage ได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าทีมตัวของเอ่อจุติของเราเนี่ยจะมีการเพิ่มเติมเข้ามาอะไรประมาณไหนบ้างนั่นเองนะครับเป็นไงสายฟรีอยู่เจ็ดได้เอออยู่อันดับเจ็ดของกิวได้ไม่ธรรมดานะครับผมหนุ่มๆแล้วก็ตอนนี้นะครับผมไอตัวของบอสน่องไก่ของเราเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเราจะจบตัวของแบบ top ได้เท่าไหร่นะครับผมแต่คาดหวังว่า อยากได้ top ยี่สิบถึงสามสิบอันนี้อยากได้มากนะผมถ้าได้ top นี้มาก็จะดีมากๆเพราะว่ามันจะได้แหวนห้าดาวไงเออจะได้แหวนแบบห้าเอ่อตัวของสี่ถึงห้าดาวเนี่ยเออสี่ถึงหกดาวมาเนี่ยห้าอันนั่นเองนะครับอันนี้อยากได้จริงๆนะครับแล้วก็ในอนาคตก็จะลุ้นนะครับผม ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตกันต่อไปนั่นเองนะครับตอนนี้เดี๋ยวรอคนในกิลด์ active เรื่อยๆเดี๋ยวค่อยๆแบบ preset หรือค่อยๆแบบคัดของคัดคนขึ้นมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม see you next time นะจ๊ะทุกคน